สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธี ซ่อมแซมแหวนด้วยตัวเองนะครับ อันนี้แหวนเราใส่มาทำงานแล้วมันก็ เบี้ยวคดโค้งแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรา มาทำให้มันกลมดิ๊กเหมือนเดิม นะครับ ก็สิ่งที่ต้องใช้ก็คืออันนี้ครับ ปากกาเมจิก ต้องตาม้านะครับ ตาอื่นใช้ไม่ได้ เหรอ <laughs> ยี่ห้ออะไรก็ได้นะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน ง่ายๆนะจ๊ะ สอดเข้าไปครับ นี่เห็นไหม จะเห็นว่า แล้วก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆนะ ไม่งั้นมันจะช้ำนะครับ แล้วก็ค่อยบีบ เอานิ้วบีบนะครับ นี่ อืม โอเค ค่อยๆนะครับ ค่อยๆสอดนะครับ ค่อยๆดันเข้าไป ครับ นี่ เสร็จปุ๊บ กลมดิ๊กคืนแล้วจ้า โอเคนะครับ อย่าลืมใช้ตาม้า ไม่ใช่สปอนเซอร์ โอ้ โฆษณาให้เขาอีก พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดี